สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะหลังเลิกงานเนาะเห็นเพื่อนๆถ่ายวิดีโอซัน ดอกทานตะวันนะคะวิ่งผ่านมาทางนี้มาดูกันพี่น้องไม่มีแสงแดดนางก็ไม่โชว์ขึ้นมาหรอ โอ้ยดูคึม ประสิทธิ์เคนโซนมุโซสตับอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ นี่ฝรั่ง พามาสวัสดีครับป๊าป๊า <laughs> โชเฟอร์ เลยทำงานมาอีกสายนึงมาทางตุฟูเลนนะคะ เพื่อนบอกว่าเพื่อนถ่ายลง Facebook ไงยายจ๋าบอกว่าอยากเห็นนะอยากมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องดูคิดถึงสระบุรีบ้านเรานะคะ ดูทำไมเขาหันหลังให้เราหมดเลยอะมาดูกันสิ <laughs> โหฝนตกไปปล่อยๆนะเนี่ย แต่ดอกเขาเริ่มเฉาแล้วเนาะ ดูเขาหันหน้าไปด้านโน้นหมายความว่าพระอาทิตย์ขึ้นด้านโน้นนะคะพี่น้องขา ดูดิหันหน้าเรียงแถวไปด้านโน้นหมดเลย อากาศเย็นสดชื่นนะคะสายลมบ่อยๆ ข้าวเหลือง เนาะอันนี้ก็มาอีกอำเภอหนึ่งนะคะ <laughs> ดอกทานตะวันไม่หันมาหาเรา นี่แล้วเราจะเดินลุยยังไงเนี่ย ตรงนู้นเห็นอยู่ว่ามันเป็นร่องช่องทางนะคะเข้าไปข้างในเนาะ อยากเห็น เริ่มโรยแล้วพี่น้องคะ เขาเริ่มโรยแล้ว เพื่อนบอกว่าถ้ายูยังไม่มายูก็จะไม่ได้เห็นแล้วนะเพราะเขาเริ่มโรยแล้วว่างั้น ดูสิ สดชื่น เลิกงานแล้ววันนี้นะคะวันนี้ก็ย่อมย่อมตีไปเท่าไหร่23 บวก 7นะคะ23 บวก 7 30 ห้องเหรอ เวลาทำไม่ต้องคิดมากนะคะวิ่งอย่างเดียว มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีใน7 ชั่วโมงครึ่งเนาะเพราะว่าครึ่งทำงานรวม8 ชั่วโมงต่อวันไม่ว่าเสาร์อาทิตย์หรือวันไหนก็ตามนะคะแต่ว่าเราจะมีพักครึ่งชั่วโมงหักออกก็เหลือ7 ชั่วโมงครึ่ง สุดมันนะคะอีแจ๋วเนาะ ได้เจออากาศร้อนๆมาหลายวัน ขอเดินชม <laughs> วิวตรงนี้หน่อยเนาะ มองไกลหมู่บ้านนะคะ โอ้ยล่องนี้เราจะเข้าได้ไหม แป๊บหนึ่งเนาะ ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆวันนี้เข้างานเช้าก็เลิกเร็วนะคะ เนาะ เขาโรยแล้วอ่ะ โรยแล้วนะคะที่จริงเขาก็โรยแล้ว ไม่มีโอกาสได้มา <laughs> นี่ มาช้าพี่น้องขาโอ้ยดอกใหญ่มาก น่าเด็ดไปกินเม็ดนะเนี่ย โอ้โหอุ้ยเม็ดดำแก่แล้ว เม็ดดำแก่แล้วนะคะพี่น้องขา นี่ เขาหันหน้ามาด้านนี้หมดเลยอะ อย่าตลาด <laughs> ชีวิตฉันตลาดโอ้โหมาไม่ทันเขาโรยแล้วนะคะเพราะฝรั่งนี่แหละ อย่าแก๊กนิกซะ หอมไหม <laughs> อู้แต่เขาปลูกถี่มากนะคะเนาะเม็ดทานตะวันที่นี่มันจะมีเม็ดแบบเขาแกะขาย นะยายจ๋ายังชอบซื้อมากินเลยนี่เขาโรยหมดแล้วพี่น้องจ๋า เขาโรยหมดแล้วจริงๆเริ่มแก่แล้วเนาะ มาเดินเล่นกันแป๊บแล้วกัน ยามเย็น บางครั้งนะคะการออกมาข้างนอกเนี่ย ชีวิตของฝรั่งนะคะจะเป็นนิสัยที่ ชอบเดิน เหมือนไปเมืองไทยเห็นไหมแสงแดดร้อนๆนะเขาจะเป็นคนบ้าบอเดินเลาะตากแดดนะสำหรับเราสู้แดดไม่ไหวแต่พอมาอยู่ที่นี่พอเราอยู่นานๆน่ะ เราจะรู้เลยว่าการออกมาเดินรับอากาศเนาะ อุ้ยอยากแกะเม็ดกินเด้เบิ่งเด้อุ้ยเราโดนรอยแกะด้วยมดแกะหรือคนแกะ เม็ดใหญ่นะเนี่ย <laughs> หวานเลย นะ เนาะ ได้เดินหน่อยก็ชื่นใจถึงแม้จะโรยลานะคะ เลือกชมไอ้ที่ เขายังสวยอยู่ <laughs> นี่ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ ดูผู้คุณชายของเรา <laughs> อากาศสดชื่นมากพี่น้องคะ ลมแรงแรง เนาะ เดินเล่นกันนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยไม่เคยบอกว่าตัวเองไม่เหนื่อยนะคะ ถามว่าหมดแรงไหมยังไม่หมด ยังสู้ไหว <laughs> เหนื่อยยังมีคุณค่านะคะแล้วเราต้องบ้าอย่างมีสติชีวิตเราวันนี้ มีดีกว่าเมื่อวานอันนี้ก็ภูมิใจแล้วเนาะเพราะฉะนั้น นี่เลยคือหัวใจสำคัญของยายจ๋านะคะพี่น้องคะชีวิตเราไม่ได้เลิศหรูหรอก อวดโอ้โชว์ใครไม่ได้หรอกนะแต่เราเป็นตัวของเรา สะสมนะคะเก็บกรรมเนาะ เล็กน้อยเพื่อครอบครัวของเราอันนี้พอใจมากๆนะคะถ้าเมื่อไหร่เรามีความรู้สึกนี้และคิดถึงคำนี้หาคำนี้ในตัวตนของเราให้เจอตัวเราก็จะอยู่ได้และภูมิใจในตัวเองนะคะอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครนั่นคือสิ่งสำคัญของชีวิตเลยพี่น้องคะ เห็นไหม มันเทียบเท่ากันไม่ได้จริงๆอันนี้ใหญ่จัมโบ้ นะคะแก่แล้วก็จะประมาณนี้เลยยายจ๋านะคะอันนี้สาวน้อยเขาก็จะปิ๊งปิ๊งอุ้ยระวังผึ้งตอดเด้อ <laughs> เนาะ เปรียบเทียบนะฝรั่งเขาก็ทำฟาร์มทำไร่ทำข้าวโพดทำทุกอย่างเหมือนกันเรานะคะพี่น้องค่ะเหมือนเมืองไทยแต่ทีเนี้ย ประเทศเขาใช้ เครื่องจักรมากกว่าเนาะทุกอย่างก็เก็บด้วยเครื่องจักรไม่ใช้คนนะ ดูสิ โอ้ยอันนี้ยังสวยอยู่ <laughs> โอ้สดชื่น นะพอเข้าบ้านก็ต้องรีบทำอาหารการกินให้ลูกเต้านะคะ วันนี้ขอแวะนิดนึงการแวะเดินเล่นแบบเนี้ย มันเป็นการเติมพลังเติมแบตเตอรี่ให้กับตัวเอง เอ้ยพอได้ชมอยู่หันหน้า หมายความพระอาทิตย์ขึ้นทางนู้นเหรอ เพราะว่าเขาหันหน้าลงข้างล่างหมดเลยอะ <laughs> ใช่ไหม ดูดิเขาหักหน้ามาด้านนี้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ยังสวยอยู่ยังมีตูมด้วยนะคะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็พามาเดินชมวิวตูฟูเลนนะคะด้านหนึ่งทางมาใกล้กับบ้านของ มาดามอมรเห็นไหมด้านล่างเขาก็จะเป็นหมู่บ้าน ป่าข้าวโพดโอ้ยเป็นตาหักข้าวโพด อะไรนะ น้อยไป ต้มกินได้เนาะโอ้อันนี้ก็ผักขมนะคะแต่มันจะเป็นพันยาวนี่ก็กินได้เหมือนกันแต่แก่หมดละ นี่ สมัยเด็กเอาข้าวโพดอ่อนผมสวยๆมาถักเปียเป็นตุ๊กตาใครเป็นบ้าง ในแบบของเรา <laughs> วันนี้ happy มากไม่ทำอะไรเลยนะคะป้าป้าดูนิกฟันดากะ ออเดอร์บอกห้ามสั่ง
Badkamer gepoetst.
เขาบอกว่าฉันทำความสะอาดห้องอาบน้ำ <laughs> ตังกิเวนป้าป้า ฉันขัดห้องอ่างน้ำให้อยู่นะ มันต้องอย่างนั้นสิเอ้ย มันต้องมาอยู่เหลี่ยมนี้นะคะ ทำไงจะโงเพราะเขาหันหน้ามาด้านนี้ทั้งหมดเลย <laughs> สวยงาม อุ้ยตัวต่อ <laughs> ดอกใหญ่มาก บ้านเมืองฝรั่งมีแต่อะไรใหญ่ๆ <laughs> คนก็ใหญ่นะฮะผัก ค่ะผักอย่างพวก กะหล่ำลุยอย่างเงี้ยผักกาดขาวนี่หัวจัมโบ้เลยนะ เนาะ เอา <laughs> มาลุยเปื้อน มองไม่เห็นป้าป้าสูงๆอยู่ยกกล้องให้หน่อยดิ <laughs> ใช้ไม่ได้อ่ะ เอ้ยโอเคปะ เขาบอกเย็นแล้วว่าไง แหมก็นางไม่ได้ทำงานเนี่ยอยู่ไม่ได้ work เนี่ย ป้าป้าเรียนมาหาเล่นสตับแอปกิสแอนเซเกา แต่มาม่าสดชื่น สดชื่นนะคะ คนเราเนี่ยถ้าห่างไกลจากธรรมชาติมากๆเนาะสมัยเด็กๆเราเกิดอยู่กับธรรมชาตินะคะบ้านยายจ๋าไม่มีอะไรเลยเนาะ ตอนนั้นเรามองเหมือนเราลำบากนะคะแต่พอห่างไกลมานานๆ จะคิดถึงเนาะหลายๆคนบอกว่าอุ้ย จากเขา เขาก็อยากดิ้นรนไปอยู่ในเมือง <laughs> เอาจริงนะชีวิตแก่เฒ่าไป กลับไปอยู่เมืองไทยเนี่ย สำหรับยายจ๋าสามีเนาะไม่เคยคิดที่จะ ไปซื้อบ้านทางทะเลนะ ร้อน สำหรับตัวยายจ๋าเนี่ยไม่ชอบเลยสามีเขาก็จะชอบไปเที่ยวอยู่เราก็จะไปเป็นพักๆเนาะเพราะว่ายายจ๋าก็มีบ้านหลังน้อย อยู่ที่เขาค้อชอบบรรยากาศเขาค้อนะคะ แล้วสามีก็ชอบเนาะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ แพลนไม่ขัดใจกันนะคะสำหรับสองคน ตายาย <laughs> คนทุนน้อยก็ต้องค่อยเก็บกำไปเนาะกว่าจะเกษียณนะคะพี่น้องคะ ฝรั่งบ้านนี้ ไม่ค่อยจะมีสิทธิ์เลือกเท่าไหร่ อันนี้สาวน้อย สาวน้อยกำลังงาม อันนี้รุ่นโรยลา ไปแล้วนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สดชื่นกับลมเย็นๆเวลา4 โมงเท่าไหร่แล้วตอนนี้ 4:45 น.แล้วนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเนาะที่เข้ามารับชมเข้ามาเติมเต็มคอมเมนต์ออกความคิดเห็นนะคะ ให้กับยายจ๋าแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เจ้าของเรื่องราวเนาะ ขอฝากช่องน้อยๆของยายจ๋าด้วยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันยื่น พลังกำลังใจส่งถึงกันทั่วไทยทั่วโลก นะคะให้สู้ไปด้วยกันจ้า bye bye นะคะพี่น้องค่ะ bye bye ค่ะ ฝรั่งไปแล้ว ไปป๊าป๊า โห รถวิ่งเร็วมาก รถวิ่ง